คนเก่งมาแต่นาพี่น้อง โอ้ย บ่ได้อยู่บ่ได้เซาพี่น้อง เลาะตลอด เฮ็ดเวียกนะ โคตรสุดยอด มัด เมื่อยบ่ ไปพี่น้อง เลาะเบิ่งเขาเจ้าหลกกล้าพี่น้อง บรรยากาศในฤดูฝน เพิ่นจะดำไฮ่ดำนา ฤดูการเพาะปลูกเนาะพี่น้องเนาะ เถียงไฮ่เถียงนาน้อยพี่น้อง เบิ่งโน้ น้ำพี่น้อง อุดมสมบูรณ์ขนาดพี่น้อง หลายทัดทาดพี่น้อง พอ เป็นจั่งใดพี่น้อง อุดมสมบูรณ์คักบ่ โพดโพ โพดโพ พี่น้อง หลายทัดทาดน้ำ นาด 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 พี่น้อง ผมนู้พี่น้อง โพ โพดโพ โพดโพ พี่น้อง โพ พี่น้อง โอ้ พากันหลกกล้าพี่น้อง บ่ได้ธรรมดา